ครับ
เลี้ยงไปมาแล้ว
เป็นไร เป็นไร มันลม ไปไหน ไปไหน
เอาทราย
เอายาย
เอาทราย
<laughs> คิดว่าเอายาย เอาที่ไหน
อาชีพเลย
วู
ไปอะไปด้วยวะ
ไกล
เอ๊ะตรงนี้เอง
ใช่ไหม
เออ
ไปปะ
ไปด้วยกันเหรอไปกันมาไปเทคุยเอง
ฮะ วิ่งสายครับเสี่ยบอย งานด่วนครับพี่น้อง งานเที่ยวหนึ่งครับ ไป
เนาะ
เติมน้ำมัน เอาไปเติมรถพี่ด้วย ฮะ เนาะ
ยังมีอยู่
จะได้ ใช่เหรอ นาคโทรมา
ว่า ฮะ เออกัดเอาไว้ ฮะ
โอ้ เติมน้ำมันนะครับ มองหน้ากัน
คอมันสั้นมันมันเป็นยาก
ฮะ
อันเนี้ยคอมันสั้น
อืม
เยอะอยู่
ครูเอสั่งด่วนครับงานทราย ไปถอยไปเหรอ
รถนึงก่อน
ฮะ
รถนึงก่อน
ไป
พอวะ
ไปเทที่ไหนเหรอ
ฮะ
เทที่ไหน
ที่ท้ายท้องเหรอ
อีพอ
อ่ะ
เออ
พอ
เอาไปมาแล้วไปได้นะ
เรื่องไม่ได้บอก
ฮะ
ว่ามันอันนี้ทีนี้ ถ้าไปเกิดที่สองเลย
มันชาร์จไหมเหรอ
ฮะ
ชาร์จไหม
ครับ กดไหม
เป็นสีเด
ถ้าเต็มมันต้องเป็นสีนี้ไม่ใช่บอกเนี่ยมันอันนี้อันนี้เต็ม
ไม่มีน้ำกลั่นบ้างเลย
อ๋อ
บ้าไหมวะ
มีแหละเติมยุ
ฮะ บอก
โชเฟอร์ไปไหนก่อน
ฮะ
โชเฟอร์ไปไหนก่อน
ไปขึ้นไป
ขับไปเลย
โอ้
แอร์เย็นไหมนี่
แอร์อย่างร้อนรถรถเขาอ่ะ
โอ้ ใช่ครับ
ลงน้ำ โอ้ รถเขากว่าจะลงได้
เป็นไร
น้ำมันลงช้า ดูกระจกละ
โน้ไม่เปิดแอร์เหรอ
เปิดแล้ว
เปิดสุดร้อน
ดู
นั่นเลย
เออกระจกมันเลื่อนลงเองนี่
ต้องต้องเอาไอ้นั่นเสียบไว้ไอ้นั่นหายไปไหนแล้ว
อะไร
ไอ้ที่มันเสียบไว้อะ
ไม่มี
นี่
เอาปากกาเสียบไว้เนี่ยไม่อยู่
มันตกอยู่แถวๆนี้แหละ ไอ้ที่มันเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันหักแล้วก็ใช้อย่างนี้แล้วก็กดลง
ฮะ
เนอะ
ระบบระบบล็อกอัตโนมือ
เออนี่ ยังไงไม่เจอ ไม่อยู่เลย โอ้ รถอะไรอย่างเงี้ย
อยากเราได้ไงเนี่ย
ไปไหนนี่ไปไหนกันนี่
ไปไหนนี่
โอ้ไม่รู้เขาหลอกไปไหนไม่รู้นี่โทรบอก
เทสายสอง
ดีไซน์สอง
สายตรีนะ
ครับ
ต้องอะไรวะ
โอ้ที่ ไม่ช่วยคุยคนของวันนั้นหรือเปล่าไอ้ศูนย์นั่นบอก
ใช่มั้ง
ใช่ไหม
รถเขานี่ถ้าแบบใส่เกียร์ย้ำๆนี่ โน่ ใครโทรมาอยู่
ผมก็ไม่ได้ไปอ่ะ
โอ้
โอ้โอ้ เกือบเกือบ
โอ้
อุ๊ย อะไรวะตรงนี้
ใครมาทำหลุมอะไรไว้
โอ้รถเก๋งเหงื่อแตกแล้ว
แล้วใครโทรมาดิ ฮัลโหล ครับ ไม่ได้ทำเลยครับผม ไม่ว่างครับวิ่งทรายอยู่ครับ ครับครับ โอ้
พี่เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ทำไม
นี่ก็จะไปเอาดินที่โอ้เอาทรายที่ อะไร
ไปชี้
ทา ทาชี
เอา เอากี่ตันไม่รู้เลย โทรถามแกอยู่นู่นอ่ะ เอฟ ซี มันโทรมาเมื่อกี้อ่ะ โทรมาถามว่าไม่ทำคลิปหรอ โอ้ยับนะ เอฟ ซี
งูสาวไหม แจมแจมแจม
เจอเซลหน่อยไม่ได้ โอ้เนี่ยมันลงอยู่งี้แหละทั้งวันเนี่ย ต้องหาอะไรยัดดีๆนี่ รถเขาเบรกนานไม่ได้เลยเบรกนานลมหมดเลย
มันรั่วหมดแล้ว <laughs> ทำเลยที
โอ้
ได้ ได้เปิดน้ำยาไหมเนี่ย
เปิด เปิดแล้วเอซีนี่ เนี่ย เย็นแค่นี้แหละคันเนี้ย
แต่ทงมันก็ยังขับได้เนาะ
เออ
ทนจริงๆอึด ถ้าไปชูเป็นไข้แล้วมั้งเนี่ย
โน โน เปิดปิด
ขับได้แต่เจ้าของมาแล้วคันเนี้ยดูว่านี่เห็นไหม ล้มถ้าเบรกปุ๊บล้มหมดเลย
อืม
รถมันอ่ะไม่แรงก็ไม่รู้
ลมมันรั่ว
อู้พอไปทำอยู่นี่อันตรายมากเลย เบรกที่หนึ่งล้มหมดเลยรีบ
เนี่ยเต็มเท่าไว้ไหม
หืม
เนี่ยเต็ม
เฮ้ยมันลือพอลือสลีรถไป
ใคร
แต้ม
ทำไม
คิดแต้ม ไม่รู้มันมันบอกว่าเดี๋ยวจะมาอะไรอะไรไม่รู้ได้ยินในนี้เลย เดี๋ยวผมไปทำอะไรก่อนไม่รู้แป๊บนึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาบ่
ครับสำหรับคลิปนี้เราเจอกันคลิปใหม่นะครับ
เฮ้ย
คลิปนี้ก็ รอดูคลิปต่อไปนะครับ อี พี สอง
ทีนี้ต่อ